สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังก็ได้สูตรตัวเลข10ปีมานะคะท่านผู้ชม ก็ ลงให้ท่านผู้ชมดูจะเป็นรอบที่3แล้วนะคะ ส่วน รอบล่าสุดนะคะ ตัวเลขให้มาก็ ใกล้เคียงนะคะ ก็มีเลข8นะคะ ได้มา83เลขออก84นะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังก็เลยจะมาเขียนตัวเลขที่ สูตรเลข10ปีนะคะ จะมา ลงให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ ก็เผื่อจะเป็นแนวทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับตัวเลขเนาะเดี๋ยวจะเขียนลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนเด้อ อันนี้มันไม่ค่อยชัดนะคะ ที่เขียนแล้วมันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวจะเขียนใหม่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนใหม่นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเลขแบบว่า10ปีนะคะ ก็ เข้ามาตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนตัวเลขเขาบอกว่าเลขที่ได้มานะคะ ก็บอกว่า ก็คือ เขาบอกว่าไม่ต้องกลับ นะคะ อันนี้คือตามที่เขาให้มานะคะท่านผู้ชม เจ๊ตังก็เลยจะเขียนเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะ เผื่อใครที่เข้ามาชมแล้วอาจจะ มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็เป็นได้เนาะ จะมีเลขบนแล้วก็เลขล่างนะคะ จะมีเลขบนกับเลขล่างนะคะเขาบอกให้เจ๊ตังเอามาแบ่งปัน ให้กับทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ อันนี้นะคะ ก็จะมี นะคะ ก็สำหรับตัวเลขนะคะที่ได้มานะคะ เป็นตัวเลขสูตร10 ปีนะคะท่านผู้ชมก็เข้ามาตลอดเนาะ ก็ ตัวเลขนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับนะคะ ส่วนเลขบนนะคะส่วนเลขบนก็57 57 58 58 68 68แล้วก็47เลขล่างนะคะอันนี้ล่างนะคะทีนี้ล่าง47 45 46นะคะ45 46 47เนาะ45 46 47นะคะสำหรับเลขล่างเนาะ ก็เขาบอกว่าให้เจ๊ตังจัดลงให้หน่อยหมายความว่า เขาบอกว่าให้ลงให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเจ๊ตังนะคะก็คือให้เอาลงให้หน่อยนะคะ ก็ใครที่ได้ตัวเลขตัวนี้ไปต้องอะไรคะ รีบซื้อไปเลยนะคะ รีบซื้อค่ะ เดี๋ยวอั้นก่อนนะ ก็ เดี๋ยวจะเสียใจนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้อง แนวทางไว้ก่อนแล้วก็มันเป็นแนวทางแล้วก็ ใครที่คิดว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจหรือว่าชอบแล้วนะคะตัวเลขที่ให้มานะคะ ก็ท่านผู้ชมก็จัดเลยค่ะ รีบจัดเลยนะคะเดี๋ยวมันอั้นเนาะ ส่วนเด่นบนนะคะก็สำหรับตัวเลขที่ เด่นที่สุดนะคะเด่นบนอ่ะโอเค สำหรับเด่นบนนะคะ เด่นบนเนาะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูก่อนนะ สำหรับเด่นบนนะคะเด่นบนเด่นที่สุดจะมีตัวไหนบ้าง อันนี้นะคะสำหรับตัวเลขที่เด่นที่สุดก็จะมี57กับ58นะคะสำหรับตัวเลขเด่นบน อันนี้คือเด่นบนนะคะ กันตัวไหนล่ะ สำหรับตัวกันนะคะ สำหรับตัวกันก็จะมี68 สำหรับตัวกันนะคะท่านผู้ชมก็จะมี68นะคะเด่นที่สุดนะคะบน57กับ58เด่นที่สุดก็คือจะมี57กับ58ตัวกันคือ68นะคะ และ เด่นล่างจะมี47 45สำหรับเด่นล่างนะคะเด่นล่างก็จะมี47กับ45กันตัวไหนล่ะ ตัวกันคือ46อันนี้เป็นเด่นล่างนะคะเด่นล่างนะคะ47กับ45ตัวกันคือ46นะคะตัวกันคือ46นะคะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ชัดๆอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ ใกล้ๆนะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง บน57 58 68บน57 58และ68นะคะส่วนเลขล่างนะคะส่วนเลขล่างก็จะมี47 45แล้วก็46นะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นแนวทางเลือกนะคะก็อย่าลืมนะคะจดไว้นะคะเพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ เท่าไหร่นะลืมเขียนนะเนี่ย16 ธ.ค. 663นะคะอันนี้ตัวเลขโชคลาภ16 ธันวาคมพ.ศ. 263 2563นะคะท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามานะคะเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขสูตร10 ปีนะคะสำหรับใครที่ชอบตัวเลขโชคลาภที่เขียนให้ไว้เป็นแนวทางนะคะก็จดไว้นะคะท่านผู้ชมจดไว้จดไว้นะคะหรือว่าใครที่กลัว เลขจะอั้นนะคะก็จัดเลยนะคะนำโชคไปได้เลยนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวรองนะคะถ้าใครชอบนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ ทักทายเจ๊ตังมานะคะบอกว่าอยากจะได้บูชานะคะใครอยากจะบูชาตะกรุดนาคราชนะคะรุ่นสมปรารถนาของสำนักสงฆ์อำไพรวันนะคะท่านผู้ชมก็สามารถทักทายแอดไลน์ มาได้นะคะที่เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อน 0852470047 นะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเบอร์โทรของเจ๊ตังนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอยากจะบูชาตะกรุดนะคะก็สามารถทักทายแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ 0852470047 นะคะสำหรับใครที่เจ๊ตังส่งไปแล้วยังไม่ได้รับก็เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ถ้า เจ๊ตังเข้าไปอ่านไลน์แล้วก็ตอบแล้วก็จะเช็คเช็คเช็คไปทีละคนนะคะก็จะให้ได้ทุกคนนะคะ ตอนนี้ตะกรุดของเรานะคะก็มีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่นะคะ บูชานะคะบูชาดอกเล็ก750 บาทพร้อมจัดส่งดอกใหญ่ 1,250 บาทพร้อมจัดส่งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขขึ้นมานะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาแจ้งมานะคะ ถ้าเกิดตัวเลขเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเจ๊ตังก็จะลงให้ใหม่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเอาตามแนวทางตัวนี้เลยนะคะ เอาตามแนวทางตามนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ